กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยครั้งที่ ห้าสิบเก้า ประจำวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Sawat Tasila รหัสเพียร ห้าหนึ่งหกเจ็ด ครับ บัดนี้เป็นวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านาย Sawat Tasila ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สิบรัตนสูตร ยานิทพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวันตลิเคสเพวภูตาสุมานาภวันตุอโทปิสกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาเหภูตานิสาเมทสาเพเมตังกโรธรรมนุสิยาปชายทิวาจรัตโตหารันติเยภลิงตัสมาหิเน ระคถาปมัตตา ยังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนโน สมังอติตถาคเตนะอิทิอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธเมนะ สมาธิกินจิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโตปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตาวิกัญญมาหุสมา ทินาเตนะสโมนวิชติธัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคราอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิ โหติเตทักขิเนยสุขตสสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทเนนะนิกามิโนโคตมะ ศาสนัมหิเตปฏิปตา อมตังวิไคหารธามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยทินทขีโรปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิ อเวจปัสสติอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหติผู้สัพปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสหวัสสะทัสนะสัมปทายตยัสโสธัมมาชหิตาภวันติสกยทิฏฐิวิจิกิจเจตัญจศีลพตังวาปิ ยทัตถิกินจิจตุหะปาเยหิจวิปมุตโตชจาพิธานานิอภัพโพกาตุงอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนวจายุทธาเจตสาวาภโพ โสตสะปฏิชาทายะอภัพพตาทิฏฐาปทัสสาวุตตาอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนัปปคุมเปยถาพุสิตาเคคิมานามาเสปฐมสมิงคิมเหตถูปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิทัมปีพุทเทรัตนัง ปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราชติจา ตาจิตายาติเกภวสมิง เตขีนาภีชาวิรุณิชันธานิพันเตทิรายถายัมปฏิโปอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานิทัพพุตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนามัสสามสุวัตถิโหตุ ยานิทาพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวันตริเคตตาคตังเทวมนุสปูชิตังธัมมังนามัสสามสุวัตถิโหตุยานิทาพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังฆังนามัสสามสุวัตถิโหตุ สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสาทิงภิกขุสหเสนะตตะโคภควาภิกขุอมันเตสิ สัพพัง ภิกขเวอทิตังกิญจะ ภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุง ภิกขเวอทิตัง รูปาทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหะคินาอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเก หิโทมนัส เสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิโสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยัมปิทัง โสตสัมผัสสปัจจยอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหะคินาอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัส เสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิคานังอทิตังคันธาอทิตาคานวิญญาณังอทิตังคานสัมผัสโสอทิโตยัมปิทัง คานสัมผัสสปัจจยอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหะคินา อทิตังชาติยาชรามรณเนนะสุเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ ชิวหาทิตารสาทิตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหะคินาอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเข หิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติ วทามีกายโยอทิโตโพธพาทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมภโสอทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตัง สุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหะคินาอทิตัง ชาติยาชรามรณินะสุเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิมโนอธิโตธรรมาทิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมสุขังวาตัมปิอธิตังเคนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสะ ขินาโมหะขินาทิตังชาติยาชรามรณินะสุเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาริยสาวโกจักขุสมิงเปียนิพินทติรูเปสุเปียนิพินทติจักขุวิญญาเนเปียนิพินทติจักขุสัมภาเสเปียนิพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมภาสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงเปียนิพินทติ โสตัสมิงเปียนิพินทติสัทเทสุเปียนิพินทติโสตวิญญาเนเปีย นิพินทติโสตสัมภาเสเปียนิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมสุขังวาตัสมิงเปียนิพินทติคานัสมิงเปียนิพินทติขันเทสุเปียนิพินทติคานวิญญาเนเปียนิพินทติคานสัมผัสเสเปียนิพินทติยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมสุขังวา ตัสมิงเปียนิพินทติ ชิวหายเปียนิพินทติระเสสุเปียนิพินทติชิวหาวิญญาเนเปียนิพินทติชิวหาสัมภเสเปียนิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมภาสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงเปียนิพินทติกายสมิงเปียนิพินทติพุทธเพสุเปียนิพินทติกายวิญญาเนเปียนิพินทติกายสัมผัสเสเปียนิพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตัง สุขังวาทุขังวาทุขมสุขังวาตัสมิงเปียนิพินทติมนัสมิงเปียนิพินทติธัมเมสุเปียนิพินทติมโนวิญญาเนเปียนิพินทติ มโนสัมภาเสเปียนิพินทติยัมปิทังมโนสัมภาสปัจจยาอุปชติ เวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมสุขังวาตาสมิงเปนิพินทตินิพินทังวิราชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตสมิงวิมุตตามิติยานังโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมจริยังกตังกรณิยังนาปรังอิตัตตายติปชานาติติอิธรรมโวจะภควาอัตามนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทงอิมัสมินจาปนาเวยกรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะสานุปาทายอสะ อเวหิจิตานิวิมุตจิงสุติ อนัตตลักขณสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคทาเยตตะโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตเส รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจาหิทังภิกขเวอตตาภเวสนยิทังรูปังอภาทายะสังวัตเตยละเพทจารูเปวังเมรูปัง โหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจโคภิกขเวรูปังอนัตตาตาสมารูปังอภาทายสังวัตตินัจลภติรูเปวังเมรูปัง โหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนานัตตาเวทนาจาหิทังภิกขเวตาภวิสนยิทังเวทนาภาทายสังวัตเตยละเพทจาเวทนายเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยสมาจโคภิกขเวเวทนานาตาตันสมาเวทนาภาทายสังวัตตินะจลา ปฏิเวทนายเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญานาตาสัญญาจา หิทังภิกขเวอตตาภวิสานยิทังสัญญาภาทายสังวัตเตยละเพทชสัญญายเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจโคภิกขเวสัญญานาตา ตาสมาสัญญาภาทายสังวัตตินะจลาภติสัญญายเอ วังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาโหสีติสังขารานัตตาสังขาราจหิทังภิกขเวตาอภวิสังสุนยิทังสังขาราภาทายสังวัตเตยุงละเพตจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยสมา จะโก ภิกขเวสังขารานัตตาตาสมสังขาราพาทายสังวัตตินะจลาปฏิสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะอิทังภิกขเวอัตตาภวิสสนยิทังวิญญาณังอภาทายะสังวัตเตยละเพทจาวิญญาเนวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยสมาจโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตาสมาวิญญาณังอภาทายะสังวัตตินะจลาปฏิวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเม วิญญาณังมาโหสีติตังกิงมันยถาภิกขเว รูปังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัมปนานิจจังทุขังวิปริณามธัมมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมตาติโน เมตังพันเตตังกิมันยถาภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัมปนานิจังทุขังวิปริณามธัมมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมตาติโนเหตังพันเต ตังกิมันยถาภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัมปนานิจังทุขังวิปริณามธัมมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมตาติโนเหตังพันเตตังกิงมันยถาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุขัง วาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัมปนานิจังทุขัง วิปริณามธัมมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมันยถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจังทุขังวาตังวาติทุขังพันเตยัมปนานิจังทุขังวิปริณามธัมมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมตาติโนเหตังพันเต ตัสมาติหาภิกขเว ยังกินกิ รูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิตาวาโอราริกังวา สุขุมังวาหินาวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสมินเมโสตาเตวเมตังยถาภูตังสมปัญญายะทัตพังยากาจิเวทนาตีตานาคตปัจจุปันนาชตาวาพหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพะ เวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินเมโสตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตพังยากาจิสัญญาตีตานาคตปัญจุปัน นาชตาวาพหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสภาสัญญา เนตังมะมะเนโสหมัสมินเมโสตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตพังเย เกจิสังขาราตีตานาคตปัจจุปันนาชตาวาพหิตาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวาเยทุเรสันติเกวา สัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินเมโสตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอชตังวาพหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินเมโส อัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายทัสพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาริยสาวโกรูปัสมิงเปนิพินทติเวทนายเปนิพินทติ สัญญายเปนิพินทติสังขาเรสุเปนิพินทติวิญญาณสมิงเปนิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิง วิมุตตามีติ ญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจาริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปนาเวยากรณสมิง พัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติ